มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภากาชาดไทยเผยแล้ว ห้า กลุ่มเป้าหมาย ฉีดวัคซีนโมเดอร์นาฟรี ใครได้บ้างลงทะเบียนด่วนเลยค่ะ หลังจากที่สภากาชาดไทยนะคะ ได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เรื่องขอความร่วมมือในการแจ้งจองวัคซีนสำหรับฉีดให้ประชาชนกลุ่มเปราะบาง และกลุ่มต่างๆ โดยไม่คิดมูลค่านะคะ ภายหลังจากที่เจรจาวัคซีนโมเดอร์นาฉีดฟรีให้ประชาชน หนึ่ง ล้านโดสทันที ล่าสุดนะคะ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ สภากาชาดไทยได้ชี้แจงเพิ่มเติมเรื่องการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาโดยระบุนะคะว่า สภากาชาดไทยจะมอบวัคซีนให้กับโรงพยาบาลสังกัดคณะแพทยศาสตร์ และอบจ.ในราคาต้นทุนที่ได้จากองค์การเภสัชกรรม ในขณะนี้ราคายังคงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โดยที่ยังไม่ได้รับเอกสารยืนยันราคาจากองค์การเภสัชกรรม ทั้งนี้ได้กำหนดเป้าหมายสำหรับผู้ได้รับวัคซีนเอาไว้ ห้า กลุ่มนะคะ ได้แก่ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ สอง ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ สาม ผู้ป่วยติดเตียง สี่ สตรีมีครรภ์ ห้า ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เฉพาะผู้ที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้สามารถเข้าถึงวัคซีนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายกับประชาชน สำหรับแหล่งเงินที่นำไปจัดซื้อวัคซีน ได้มาจากเงินรับบริจาคแล้วก็เงินสะสมของสภากาชาดไทย ร่วมกับเงินสนับสนุนจากหน่วยงานที่จะรับวัคซีนไปฉีดฟรี ให้กับกลุ่มเป้าหมาย และการฉีดส่วนหนึ่ง สภากาชาดไทยจะเป็นผู้จัดการฉีดให้สถานที่ของสภากาชาดไทยให้ได้มากที่สุด สภากาชาดไทยตระหนักถึงน้ำใจไมตรีที่ผู้บริจาคทุกท่านมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นโลหิตดวงตาอวัยวะ ทรัพย์สิน สิ่งของ และเงินบริจาค ที่ทำให้สภากาชาดสามารถขับเคลื่อน ภารกิจตามรอยพยุคลบาทมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี และยังคงยึดมั่นสานต่อการทำงานตามหลักการกาชาดเพื่อมนุษยธรรมมาโดยตลอด สำหรับสถานการณ์นี้ด้วยข้อจำกัดด้านงบประมาณของสภากาชาดไทยร่วมกับเงินบริจาค ยังคงไม่เพียงพอต่อการจัดหาวัคซีนที่จะนำไปช่วยเหลือประชาชนได้ทั้งหมด หรือในจำนวนที่มากได้ ดังนั้นในเบื้องต้นจึงต้องมุ่งเน้นกลุ่มเปราะบางแล้วก็มีความเสี่ยงที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงวัคซีนเป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก ดังที่กล่าวมาในเบื้องต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ